วันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูชามะนาวโซดาค่ะ คือกลิ่นชานี่แบบว่าขึ้นจมูกเลยอะจริงๆแล้วดีนะเนี่ย สูตรนี้ต้องบอกว่า เรียบร้อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะแล้วก็สดชื่นสดชื่นด้วยค่ะที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูชามะนาวโซดาค่ะทีนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าเนก็จะมีที่วางตรงหน้าเนี่ยค่ะคือวัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะไม่มีน้ำชาเลยนะคะแต่ว่าเราจะใช้เป็นไซรัปชาไทยค่ะอันนี้ของ senorita นะคะเป็นไซรัปชาไทยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นชามะนาวโซดากันค่ะโดยที่เราไม่ต้องมีน้ำชาไม่ต้องทำน้ำชานะคะไม่ต้องแช่ชา ง่ายอย่างนี้เลยนะคะซึ่งเขาก็จะเป็นแบบหวานเข้มชาแล้วก็หวานเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะมีน้ำมะนาวนะคะนี่น้ำมะนาวนี่ก็ทำมาใส่ขวดเอาไว้แบบนี้นะคะจะได้สะดวกเวลาที่เราใช้งานค่ะสำหรับขวดหัวปั๊มนี่นะคะหัวปั๊มเขาจะเป็นขนาด 7.5 ml นะคะทั้ง2อันเลยเป็นขนาด 7.5 ml เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาที่เน่บอกว่ากดกี่ปั๊มก็จะได้เข้าใจนะคะว่าก็คือหัวละ 7.5 ml นะคะแล้วเนี่ยก็จะมีโซดานะคะก็โซดายี่ห้ออะไรก็ได้เนาะวันนี้เราจะมาทำชามะนาวโซดากันค่ะโดยที่ไม่ใช้น้ำชานะคะสูตร 92 ออน 16 ออน แล้วก็ 22 ออนค่ะก็มาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง เริ่มต้นนะคะเราก็คือจะมาที่แก้ว 12 ออนก่อนค่ะสำหรับสูตรแก้ว 12 ออนนะคะเน่จะใส่ไซรัปชาไทยเนี่ยนะคะลงมาที่ 3 ปั๊มค่ะเน่ก็กดเลยนะคะประมาณ 21-22 ml นะคะ2 3 ดูสีเขาดิสีเขาแบบสีชาจริงๆเลยเห็นไหมเนี่ยแบบออกแนวเหมือนชาดำเย็นเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ 1 ปั๊มแต่ว่าถ้าใครชอบแบบหวานมากเปรี้ยวมากหวานน้อยเปรี้ยวน้อยก็ปรับสูตรของตัวเองได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมาเปิดโซดาค่ะ เอาโซดาเทใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยค่ะเนี่ยก็จะใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะพอเราใส่น้ำแข็งเต็มแก้วเสร็จแล้วค่ะเติมโซดาให้เต็มแก้วนะคะ เรียบร้อยค่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำแก้ว 16 ออนกันบ้างนะคะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนค่ะเนี่ยจะใส่ไซรัปชาไทยนะคะ4ปั๊มหรือว่า1ออนนะคะก็4ปั๊มกดเลยนะ1 2 3 4อันนี้คือ1ออนนะคะน้ำมะนาวเราต้องการชามะนาวโซดาเพราะฉะนั้นน้ำมะนาวต้องเปรี้ยวด้วยนะคะเนี่ยก็เลยจะใส่มะนาวไป2ปั๊มหรือว่า15 ml ค่ะ1 2แต่ก็คือชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับกันได้เหมือนเดิมนะคะเนี่ยก็จะใส่โซดาลงมานิดนึงก่อนค่ะแค่มาผสมเขานะคะให้ตัว ไซรัปชาเนี่ยเขาหายเหนียวนิดนึงนะคะลูกค้าจะได้ดื่มง่ายๆค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่น้ำแข็งค่ะ พอเราใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วเติมโซดาค่ะ ให้เต็มแก้วนะคะ เต็มแก้วเต็มแก้ว อ่ะโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแก้ว 22 ออนกันบ้างนะคะสำหรับสูตรแก้ว 22 ออนค่ะนี่ก็จะมาใส่ตัวไซรัปชาไทยของเราเนี่ยค่ะ 5 ปั๊มนะคะ ก็ต้องหวานนำเนาะ2 3 4 5 แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ มากน้อยก็เพิ่มลดกันเอาค่ะ มะนาว 3 ปั๊มนะคะ 1 2 3 นี่นะคะ คือหวานด้วยเปรี้ยวด้วยค่ะ เราต้องจัดจ้านนะคะ ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวมาหมดค่ะ เสร็จแล้วใส่โซดาไปนิดนึงนะคะ แค่ให้เขาละลายค่ะ จะได้ไม่เหนียวเกินไปที่ก้นแก้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่น้ำแข็ง ใส่โซดานะคะ ให้เต็มแก้วเลยค่ะ นี่เป็นไง เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ชามะนาวโซดาจ้ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่า พอเราใช้เป็นไซรัปชาไทยแบบนี้ค่ะ เราจะได้ความหอมความเข้มของชาเหมือนที่เราชงน้ำชาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เราสะดวกมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่แก้ว 12 ออนนะคะ ชามะนาวโซดาที่ไม่ต้องชงน้ำชาเอง มาค่ะ คนเนาะ คือกลิ่นชานี่แบบว่า ขึ้นจมูกเลยอะ่ะ คือเหมือนน้ำชาจริงๆอะ่ะ ต้องบอกว่าเหมือนเราอารมณ์เรากินน้ำชาเลยอะ่ะ แล้วก็เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เพราะว่าตัวไซรัปชานี่คือเขาหวานอยู่แล้วไงคะ เพราะนั้นไม่ต้องเติมน้ำเชื่อมแล้ว แล้วก็เติมมะนาวอย่างเดียวเลยค่ะ ใช้ได้เลยอะ่ะ ง่ายเลยอะ่ะ ไม่ต้องชงน้ำชาให้วุ่นวายยุ่งยากนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันลดหวานไม่ได้เท่านั้นเอง มันก็คือมันมีหวานให้เราแล้ว 96 ออน เฮ้ยจริงๆแล้วดีนะเนี่ย ก็คือมันได้เป็นแบบ เหมือนชามะนาวแล้วก็ใส่โซดาจริงๆเลยอ่ะ อุ๊ยดีอ่ะ เดี๋ยวนี้อะไรๆก็แบบว่าทำให้เราแบบง่ายขึ้นเยอะเนาะ อันนี้ 22 ออน ใช้ได้เลยอ่ะ หวานเปรี้ยวกำลังดี สูตรนี้คือถ้าหากว่าใช้ไซรัปชาไทยอันนี้นะคะ สูตรนี้ต้องบอกว่า เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ต้องแบบว่าคือหวานเปรี้ยวกำลังดีไม่มากไปไม่น้อยไปค่ะ หวานเปรี้ยวกำลังแบบไปด้วยกันได้เลยนะคะ อันนี้มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสูตรชาไทยมะนาวโซดา โดยที่เราแบบทำง่ายๆนะคะ เราอาจจะอยู่บ้าน อยากจะมีเมนูแบบเนี้ย โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ หรือร้านเราจะเป็นร้านที่แบบเราไม่ได้อยากจะมีแบบอะไรทำน้ำชาเองหรืออะไรเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ senorita เขาทำมาเป็นไซรัปชาไทยให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำเมนูอย่างนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นชาไทยมะนาวโซดานะคะ แก้ว 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ 22 ออนซ์ค่ะ ถ้าหากว่าใครได้ลองทำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าชอบไม่ชอบยังไงค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ ถ้าอยากจะมีคำถามอะไร อยากได้เมนูอะไรก็บอกมานะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาให้ค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูชาไทยมะนาวโซดาค่ะ ที่ชงง่ายๆแบบนี้เลย3สูตร3แก้วนะคะ เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ